สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ว่าด้วยเรื่องเจ้าเคสตัวนี้นะครับ ANTEC CX สองร้อย M เคสตัวนี้เป็น Form Factor mATX นะครับ สามารถใส่บอร์ดขนาด ไอ ที เอ็กซ์ ได้ด้วย เป็นเคสที่ค่อนข้างจะฟิตพอดีเลยนะ ถ้าใครใช้บอร์ดขนาด mATX นะครับ จะเห็นว่าตัวขอบของบอร์ดเนี่ยตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างเนี่ยก็คือจะฟิกพอดีเลย คุณจะไม่สามารถใส่บอร์ดที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้วนะครับ เจ้าเคสตัวนี้จะให้พัดลม อาร์ จี บี มาให้ ห้า ตัวนะครับ จริงๆแล้วตามสเปคจากโรงงานนะ แต่ว่าผมเอามาเปลี่ยนเป็นตัวไฟ ARGB นะ แล้วก็มีกล่อง controller เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ ซึ่งบอร์ดผมไม่ support นะกับการใช้ ARGB ก็เลยต้องใช้กล่อง controller นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนที่จะตัดสินใจจะซื้อเจ้าเคสประเภทนี้นะครับ ต้องบอกว่าเคสแบบนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมในช่วงนี้พอสมควรเลยนะ เคสตู้ปลากำลังมานะครับ ลักษณะของเคสตู้ปลาคือเคสที่มีกระจกใสนะครับมากกว่าหนึ่งด้านอย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้จะมีกระจกใสด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ จะเห็นว่าทั้งสองด้านเลยก็จะเป็นกระจกใสคือคอนเซปต์มันก็น่าจะแบบว่าโชว์นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านในนะของเครื่องนะครับ จะเห็นว่าลักษณะการต่อพัดลมนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดต่อมาจากทางโรงงานนะครับ พัดลมเนี่ยสองตัวล่างเนี่ยจะเป็นพัดลมดูดเข้านะครับ แล้วก็สามตัวด้านบนนะครับ ก็คือสองตัวบนกับหนึ่งตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นเป่าออกนะครับ เป็นดูดเข้าข้างล่างแล้วเป่าออกข้างบน เพื่อนๆอาจสงสัยดูดเข้าข้างล่างจะดูดเข้ายังไง ตรงนี้นะครับ จะเป็นตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงแบบมีรูอย่างเงี้ยนะสองด้านเลย ซึ่งลมสามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ เมื่อลมผ่านเข้าไปเนี่ยพัดลมตัวนี้ก็จะดูดจากตะแกรงด้านล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ทำการไหลเวียนอากาศในนี้ แล้วก็มีการดูดออกปล่อยออกสองด้าน แต่ผมมาปรับนิดหน่อยก็คือ ต้องการจะให้ลมในนี้เยอะๆ <laughs> ผมก็เลยใช้ว่าดูดเข้าสองด้านเลย ก็คือดูดเข้าจากทางด้านล่าง แล้วก็ดูดเข้าจากทางด้านบนด้วย ก็คือเป็นลมดูดสองและลมเป่าออกหนึ่งก็คือเป่าออกด้านท้ายด้านหลังนะครับของเครื่องตรงนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับว่าอยากจะให้ Airflow มันเป็นยังไง ทีนี้ผมมีข้อสังเกตนะครับ อยากจะให้ดูว่าเคสประเภท mATX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อทรงที่ ลักษณะแบบ มีพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเอาไว้สำหรับวาง power supply นะครับเนี่ย power supply จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่วาง hard disk นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นพวก เอส เอส ดี ก็จะประหยัดที่ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกจานหมุนน่ะก็จะใช้พื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ วาง เอส เอส วางไอ้พวก hard disk จานหมุนได้ ซึ่ง เอาจริงๆ ถ้าเกิดเลือกได้นะครับ ไม่วางเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนจะช่วยเพิ่ม space ตรงนี้ไม่ให้มีอะไรมาบังทิศทางลมเวลาพัดลมสองตัวนี้ดูดลมเข้าไปข้างในก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพัดลมด้านในเนี่ย จะเป่าได้มันต้องมีลมให้ดูด ซึ่งพื้นที่ที่จะดูดได้ก็คือมันจะดูดมาจากไอ้ทางตะแกรงด้านล่างนี่แหละ เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยโล่งได้เท่าไหร่ยิ่งดี ตรงนี้จะเสียพื้นที่ไปกับตัว power supply แล้วยังมีพวกสายต่อพ่วงจาก supply เพื่อมาจ่ายไฟให้กับบอร์ดให้กับอุปกรณ์อีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเสียพื้นที่ข้างในไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนได้ ตรงนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ แต่จริงๆแล้วถามผมตัวนี้ผมก็ใช้เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเผอิญว่ามันมีไม่ได้ไม่ได้อยากซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดเป็นเคสจากทางโรงงานเลยที่ให้ไฟ อาร์ จี บี มาไม่ใช่ ARGB ที่ผมเปลี่ยนแบบนี้นะ อาร์ จี บี ที่ติดกับเคสมาเนี่ย เวลาเรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มเหมือนลักษณะเป็นปุ่มรีเซ็ตอะนะ แต่มันรีเซ็ตไม่ได้นะ มันใช้เป็นปุ่ม control ไฟ ก็คือถ้าเรากดมันจะกลายเป็นการเปิดและปิดไฟที่ตัวพัดลม แต่พัดลมยังทำงานปกตินะ แต่ในที่นี้เมื่อผมใส่กล่อง controller แล้ว การกดปุ่มเนี่ยจะเป็นการ ปรับโหมดนะครับ นี่เป็นการเปลี่ยนสีสลับไปเรื่อยๆนะ เราสามารถจะเปลี่ยนสีพัดลมได้ตาม ต้องการนะครับ กับที่เรากดเจ้าปุ่มรีเซ็ตตัวนี้ จะเป็น fix ค้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเรากดทีนึงมันก็จะเปลี่ยนสีทีนึงวนไปอย่างนี้นะครับเนี่ยจนครบ ตัวสีเนี่ยมันมีกี่สีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับตัวกล่อง controller ของพัดลมนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น Second Flow นะ ผมมีรีวิวนะ ลองไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ของตัว Cooler Master นะครับ ตัวนี้ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ แล้วพอกดอีกครั้งก็จะเป็นปิดไฟ การปิดไฟเนี่ยตัวพัดลมยังหมุนอยู่นะ เนี่ยพัดลมยังหมุนครบทุกตัวเลยนะครับ เป็นปกติเลย แค่ไฟปิดเท่านั้นเอง และเมื่อวนกลับมาอีกครั้งก็จะกลับมาที่ rainbow เหมือนเดิมนะครับ เป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีไฟได้เพื่อนๆก็ต้อง อ่าเปลี่ยนตัวไฟให้เป็น ARGB แล้วก็มีกล่อง controller ด้วยนะครับเพื่อจะควบคุมในกรณีที่บอร์ดของเพื่อนๆไม่ support ไฟ ARGB แต่ถ้า ตัวบอร์ดเนี่ย support อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใช้กล่อง controller ใช่ไหมเราก็สามารถเอาพัดลมเนี่ยเสียบลงบอร์ดโดยตรงได้เลยนะครับก็จะ control ไฟได้นอกจากนี้ก็จะใช้กับ ซอฟต์แวร์ของตัวบอร์ดได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนสีไฟให้มากกว่าที่เรากดแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนสีไฟได้มากกว่านั้น ลักษณะของเคส Form Factor แบบ mATX ที่เป็นตู้ปลาแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย จะใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงได้ทั้งหมดสี่ช่องจะมีช่องอยู่สี่ช่องนะครับก็คือมากกว่านี้มันก็จะไปติดไอ้ตรงนี้ละ มันก็จะสุดได้แค่สี่ช่องแค่นั้นเคสตัวนี้ ผมเห็นว่ามันสามารถใส่พัดลมได้ห้าตัว แต่พอผมซื้อมาจริงๆบอกเลยว่ามันใส่ได้แค่สามตัวครับคือสองตัวบนและหนึ่งตัวด้านหลัง สองตัวด้านล่างถามว่าใส่ได้ไหม เอาจริงๆมันก็ใส่ได้เพราะตอนแรกผมก็ใส่แหละผมลอง test ดูนะวันที่ซื้อมาวันแรกพัดลมสองตัวล่างเนี่ย ใส่แล้วมันฟิตก็คือมันเบียดกันพอดีกับตัวการ์ดจอแบบเบียดแน่นเลย พอมันเบียดกันแล้วเนี่ยมันทำให้พัดลมของการ์ดจอไม่หมุน อันตรายนะครับเพราะว่าการ์ดจอจะไม่สามารถระบายความร้อนได้ ทีนี้ผมก็เลยกลับไปดูในบรรดารีวิวหรือว่าเว็บที่เขาโฆษณาปรากฏว่า เขาใส่และยังมีช่อง space เหลือนะครับเขาไม่ได้ฟิตกันแบบนี้ก็คือระหว่างพัดลมกับการ์ดจอเนี่ยเขามี space เหลือตรงกลางผมก็สงสัยเอ๊ะ มันต่างกันยังไงบอร์ดผมก็ใช้ mATX เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเคสตัวเดียวกันแล้วทำไมเวลาใส่แล้วมันไม่เหมือนกันปรากฏผมไปหาคำตอบนี้มานะครับแล้วก็ได้แล้วผมลองไป search ค้นหาข้อมูลมาแล้วผมไปเจอในเว็บไซต์ของ RedDit นะครับ RedDit เนี่ยเป็นเหมือนเว็บบอร์ดนะครับของทางต่างประเทศนะ มีฝรั่งคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีปัญหาว่าเขาติดพัดลมเนี่ย ตัวล่างคู่ล่างแล้วมันเบียดกับการ์ดจอซึ่งมัน มันไม่ work เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ flow อากาศหรือแม้แต่เรื่องว่าทำให้พัดลมไม่หมุนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับเพื่อนๆลองตามไปดูนะถ้าใครอยากจะอ่านไอตัวคอมเมนต์เขาเต็มๆนะว่าเขาพูดเรื่องนี้กันยังไงบ้างนะครับ ปัญหาคือตัวบอร์ดครับอยากให้เพื่อนๆสังเกตเดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะถ้าเพื่อนๆใช้บอร์ดขนาด mATX นะครับให้ดูตรงช่องสล็อตที่เสียบตัวการ์ดจอนะครับ ตำแหน่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองจุด หลักๆเลยนะที่เห็นที่สังเกตได้แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น ทำไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆโชคดีที่ได้ ตัวบอร์ดที่มี ช่องเสียบการ์ดจออยู่บริเวณตรงกับตำแหน่งให้สังเกตง่ายๆนะสกรูตัวกลางของบอร์ดนะครับมันก็ไม่กลางหรอกมันก็ค่อนข้างไปทางล่างๆอ่ะแต่ว่ามันจะอยู่แนวเดียวกันกับสกรูเลย ซึ่งตัวของผมมันไม่ใช่ตัวของผมเนี่ยมันต่ำกว่าสกรูตัวนั้นลงมาซึ่งมันทำให้เวลาผมเสียบการ์ดจอเนี่ยผมจะเสียบในช่อง ช่องด้านหลังนะไอ้ตรงพอร์ตต่อพ่วงด้านหลังเนี่ยนะผมเสียบเป็นช่องที่สองนะครับถ้า เครื่องที่สามารถใส่ตัวพัดลมสองตัวพร้อมกับการ์ดจอได้โดยที่มันไม่เบียดกันคุณจะต้องใส่การ์ดจอเนี่ยอยู่ในสล็อตช่องแรกซึ่ง สำคัญที่ตัวบอร์ดของเรานะครับว่ามันจะต้องมีช่องที่สูงขึ้นมาอยู่แนวเดียวกันกับตัวน็อตบนบอร์ดลองสังเกตดูในภาพที่ผม insert นะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ใช่ ตัวสล็อตที่เสียบการ์ดจอมันต่ำลงมา ปัญหาเลยเกิดนะครับ <laughs> ก็คืองานเข้าเลยคือผมไม่สามารถใส่พัดลมสองตัวล่างได้ เจ้าตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ผมได้ทำการ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วผมไปคิดอยู่หลายคืนเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะแก้ปัญหายังไงดีผมจะบอกว่าในวันที่ผมเอาเจ้าการ์ดจอ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเอาพัดลมสองตัวล่างออกเพราะเห็นว่าการ์ดจอไม่ทำงานกลัวการ์ดจอพังนะพัดลมมันไม่หมุน วันที่ผมถอดออกเนี่ยก่อนที่ผมจะถอดพัดลมคู่ล่างได้ผมต้องถอดการ์ดจอออกก่อนประเด็นคือผมใช้เวลาถอดการ์ดจออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้เลย คือถอดการ์ดจออย่างเดียวครึ่งชั่วโมงเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเบียดแบบฟิตกันแน่นเลย ผมก็ไม่กล้าจะดึงสวนออกมาเดี๋ยวอุปกรณ์พังอะไรหักเสียหายผมก็ต้องค่อยๆขยับแล้วขยับยากมากเพราะมันฟิตเบียดกันแน่นมากผมก็ไม่เข้าใจตอนแรกผมกล้าใส่เขาไปได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นขอเตือนเพื่อนๆเลยนะว่า ถ้าบอร์ดของเพื่อนๆเนี่ย ตัวช่องเสียบอ่ะไม่ได้ตรงกับแนวน็อตตามในภาพที่ผมบอกอย่าเด็ดขาดนะครับอย่าพยายามใส่ไปพร้อมกับพัดลมคู่ล่าง ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่พัดลมห้าตัวแบบผม คู่ล่างของผมตอนนี้ใส่ได้แล้วแม้ระยะห่างตอนนี้ดูจากในกล้องเหมือนกับมันฟิตแต่จริงๆมันยังมีพื้นที่เหลือนะเพราะว่าของจริงมันฟิตกว่านี้อีกมันฟิตแบบเบียดแน่นเลยถอดไม่ออกต้องบอกขนาดนั้นนะมันแน่นขนาดนั้น ผมเปลี่ยนครับ ผมมาเลือกพัดลมแบบ slim อ่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่า มันมีพัดลมแบบ slim ขายอยู่เหมือนกันพวกยี่ห้อพวกแบรนด์มาตรฐานทั่วๆไปนะอย่างที่ผมใช้เป็น Cooler Master หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้ High End อย่างพวก Corsair พวกอะไรพวกนี้จะจะไม่ค่อยทำนะพวกพัดลม slim ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่า คุณภาพประสิทธิภาพมันดีสู้ไม่ได้หรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะเขาไม่ค่อยทำพัดลมไซส์นี้กันทั้งที่จริงๆผมว่ามันก็ work นะเพราะว่าพอไซส์มันบางลงจากปกติแล้วมันจะหนา ยี่สิบห้า มิลแต่ตัว slim เนี่ยจะหนาแค่ สิบห้า มิลก็จะหายไป สิบ มิลส่วน สิบ มิลที่หายไปเนี่ยมันทำให้การ์ดจอกับพัดลมมันไม่เบียดกันเวลาใส่ก็จะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ผมก็ใส่ได้แล้วเป็นปกติ เป็นตัว ARGB เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่พัดลมห้าตัวอย่างที่แนะนำนะครับก็ให้เปลี่ยนพัดลมสองตัวล่างนะ ซึ่งถ้าเกิดจะใช้เป็น ARGB อยู่แล้วเพื่อนๆต้องหาพัดลมใหม่หรือต้องซื้อพัดลมใหม่อยู่แล้วก็แนะนำว่าให้หาเป็นตัว slim ได้เลยนะครับสองตัวนี้เป็นยี่ห้อ ไอ ดี Cooler นะครับซึ่งมันก็ใช้กันได้นะเพราะว่าไอตัวที่เหลืออีกสามตัวด้านบนเนี่ยก็ยังคงเป็น Cooler Master เหมือนเดิมผมใช้ไซส์ยี่สิบห้ามิลเท่าเดิมมีแค่ตัวล่างเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวสิบห้ามิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะว่าถ้าเพื่อนๆตัดสินใจจะซื้อ เจ้าเคส ขนาด mATX ที่เป็นตู้ปลาที่กำลังฮิตกันสมัยนิยมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมมีเคสตัวเลือกตอนที่ผมตั้งใจว่าจะ หาซื้อมาใช้เนี่ยมีอยู่สองตัว นะครับก็คือเจ้ารุ่นนี้ของ ANTEC และอีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากเพิ่งจะออกมาเมื่อไม่นานก็คือยี่ห้อ THERMALTAKE นะครับ THERMALTAKE จะออกมาเป็นซีรีส์ชื่อรุ่น View หนึ่งเจ็ดศูนย์ TG นะครับก็จะเป็น Form Factor เป็น mATX อย่างนี้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะตู้ปลาแบบนี้เลย แล้วก็สามารถดูดพัดลมจากด้านล่างได้นะมีพื้นที่ด้านล่างเนี้ยสำหรับ ใส่เจ้าตัว supply แล้วก็มีตะแกรงแบบนี้เป็นลมดูดเหมือนกันเปียบเลยแล้วก็จะสามารถใส่พัดลมแบบนี้ได้เหมือนกันห้าตัวแต่ที่พิเศษกว่า ด้านหน้าตรงนี้นะครับบริเวณด้านข้างด้านนี้ จะมีพัดลมฝั่งด้านข้างตรงนี้ด้วย ด้านข้างนี้เลยนะอีกฝั่งหนึ่งนะจะใส่พัดลมได้อีกสองตัวซึ่งก็ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ดูอากาศก็น่าจะโฟลว์ดีกว่านี้อีก ที่สำคัญคือ เขาให้พัดลม ARGB มาเลยไม่ได้เป็น อาร์ จี บี นะครับเป็น ARGB แต่ว่าไม่มีกล่อง controller นะนั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเจ้าเคสของ THERMALTAKE มาเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องไปหากล่อง controller มาในกรณีที่บอร์ดไม่ support กับ ไฟ ARGB หมายถึงว่า ไม่มีพอร์ตที่จะต่อไฟหรือว่า control ไฟได้ว่างั้น มีช่องสล็อตเสียบพวกการ์ดเนี่ยด้านหลังเนี่ยที่ตัวเคสเนี่ยสี่ช่องเหมือนกันกับ ANTEC เลยซึ่งผมดูแล้วว่าปัญหาน่าจะเจอปัญหาเดียวกันแน่นอนนั่นก็คือ ถ้าบอร์ดเพื่อนๆช่องเสียบอยู่ต่ำช่องเสียบการ์ดจอนะอยู่ต่ำจะเจอปัญหาว่าพัดลมคู่ล่างไปเบียดกับการ์ดจอ นะครับและจะทำให้การ์ดจอทำงานได้ไม่ปกตินะครับถามว่าเปิดเครื่องได้ไหมได้ผมเปิดเครื่องเล่นอยู่สองวันเลยนะตอนนั้นน่ะตอนที่สภาพการ์ดจอเบียดเบียดอ่ะแต่ก็คิดไปคิดมาแล้วถอดดีกว่า <laughs> ดูแล้วก็ถ้ากลัวการ์ดการ์ดจอมันจะพังอ่ะมันจะไม่คุ้มมันจะเสียเงินเป็นหมื่นนะเสียน้อยเสียยากนะก็เลยไม่เอานะครับแต่ว่าตอนนี้ สามารถใส่พัดลมคู่ล่างระบายอากาศได้เต็มที่แล้วก่อนเพื่อนๆจะเลือกซื้อเจ้าเคสที่เป็นเคสตู้ปลาอควาเรียมแบบนี้นะครับที่เป็น form factor mATX สำคัญเลยนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือบอร์ดให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆเนี่ยช่องเสียบของบอร์ด ช่องเสียบการ์ดจอที่บอร์ดเนี่ยมันอยู่ต่ำหรือเปล่าถ้าอยู่ต่ำก็เตรียมหาพัดลมที่เป็น slim ข้างล่างแต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่พัดลมเดิมๆหรือพัดลมมาตรฐานทั่วไปที่หนายี่สิบห้ามิลนะนะ เพื่อนๆก็จะต้องหาบอร์ดหรือใช้บอร์ดที่มีช่องเสียบการ์ดจอสูงขึ้นมาอยู่ในแนวเดียวกับตัวสกรูนะครับตามภาพที่ insert ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องตาตั้มทีวีด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้พูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับเจ้าเคสอควาเรียมแบบนี้เพื่อนๆชอบรุ่นไหนยังไงมีข้อดีข้อเสียหรือว่าเจอจุดอะไรที่มันน่าสนใจหรืออยากจะแชร์เพื่อนๆฝาก ทิ้งข้อความไว้ใน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและ สวัสดีครับ เจ้าเคสตัวนี้ครับ ANTEC CX สองร้อย เอ็ม ยังไม่ได้ต่อสาย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกู